สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและอบลุงนะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมา ดูบรรยากาศที่ชิราคาวาโกะนะคะ ว่าตอนนี้ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วหรือยัง เดี๋ยวไปดูกันได้เลยค่ะ นี่นะคะ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศเนาะ อันนี้เราก็เดินจากบริเวณที่จอดรถนะคะ กำลังจะไปยังหมู่บ้านมรดกโลกนะคะ ชิราคาวาโกะ เชื่อว่าคงมีหลายๆคนคิดถึงที่นี่อย่างแน่นอน สาวแซ่บก็เหมือนกันค่ะ นี่เป็นวิวที่ชม รอบๆที่จอดรถนะคะ ก็จะมีสะพานแขวนนะ ที่เชื่อมระหว่างที่จอดรถกับหมู่บ้านมรดกโลกนะคะ ชิราคาวาโกะนั่นเอง ซึ่งตอนที่เรามาเป็นเดือนตุลาคมนะคะ ก็ใบไม้ยังไม่เปลี่ยนสี เพิ่งเริ่มเริ่มอาจจะมีบางต้นที่แบบเปลี่ยนแล้วนะคะ ก็ตรงตรงมุมนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง เชื่อว่าถ้าใบไม้เปลี่ยนสีหมดแล้วเนี่ย ตรงนี้สวยแน่นอนนะคะ นี่ แล้วก็มีกัชโชสไตล์นะคะ ออกมาต้อนรับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆข้ามสะพานกันนะคะ เนื่องจากหมู่บ้านแห่งนี้คือทำจากไม้แล้วก็เป็นหมู่บ้านโบราณเนาะ ติดไฟง่าย เพราะฉะนั้นเขาก็จะขอความร่วมมือนะคะ ว่าห้ามสูบบุหรี่ นี่ค่ะ วิวดีมากมาย แต่ว่าฟ้าก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานกัน เรากำลังขึ้นสะพานจาก บริเวณที่จอดรถนะคะ จะเข้าไปสู่หมู่บ้านชิราคาวาโกะแล้วนะคะ สะพานนี้เนี่ยดูเหมือนเป็นสะพาน คอนกรีต สะพานหินเนาะ แล้วก็ด้านข้างเป็นสลิง แต่พอได้มาเดินจริงๆแล้วว่ามันมีความโยกเยกโยกโยกโยกนิดนึงนะ ใครแบบกลัวความสูงหรือว่าไม่ชอบสะพานแขวนนะ อารมณ์สะพาน เออ สะพานแขวนใช่ ก็จะรู้สึกเหมือนสาวแซ่บที่เป็นอยู่ตอนนี้นะ <laughs> ก็คือ แอบกลัวนิดนึง ระหว่างทางให้เพื่อนๆดูนะคะ น้ำเนี่ยที่ อยู่ด้านล่างอ่ะใสมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีหินเยอะด้วย ก็บรรยากาศน่านอนมากๆเลยนะ เพราะว่าไม่มีแดดนะ ช่วงที่เรามาก็อากาศกำลังดีนะคะ ไม่หนาวเกินไป แล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไป อยู่ประมาณที่ ยี่สิบสอง องศานะคะ กำลังสบายๆเนาะ โอเค เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูหมู่บ้านมรดกโลกกันต่อดีกว่านะคะ น้ำใสและเย็นมากๆค่ะ นี่ เราได้มาถึงชิราคาวาโกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีเสาโทริอิอยู่ด้านหน้านะ นี่ทาดา แล้วก็บ้านสไตล์กัชโชนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ เราจะไปกัน ร้านนี้มีขายพวกซอฟต์ครีมมันจู แล้วก็น้ำแข็งใสด้วยนะคะ มีกาแฟด้วย ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะคะ อันนี้ค่ะ ก็เป็นเขาเรียก fire monitor นะ เวลาที่มีไฟไหม้อะค่ะ หลังคาเนี้ยก็จะเปิด เป็นที่เก็บ คิดว่าน่าจะเป็นที่เก็บ จุดจ่ายน้ำป้องกันไฟไหม้นะคะ ซึ่งในหมู่บ้านมรดกบ้านเก่าๆ เขาก็มักจะมีเจ้าตัวนี้อยู่นะคะ อันนี้เป็นหุ่นไลกา น้ำตาไหลนะคะ หุ่นเฮโนะโมะ หุ่นไลกาน้ำตาไหลนะคะ อยู่ที่ชิราคาวาโกะ ที่ข้างหน้าเพื่อนๆเห็นนี่คือต้นโคเคียนะคะ ก็เริ่มสีแดงแล้ว อยู่นะคะ อันนี้เป็นน้องเต่านะ น้องเต่าตัวจริงๆเลยอ่ะ สีเดียวกับหินเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นลิกชอนะคะ รถลาก ยี่สิบ นาที สี่พัน เยนนะคะ ก็เขาแนะนำ สี่สิบ นาที หกพัน หนึ่งชั่วโมง หนึ่งหมื่น นะคะ อันนี้เป็นรถลากของชิราคาวาโกะนะคะ เผื่อว่าถ้าใคร มีเวลาก็มาลองประสบการณ์นั่งรถลากดูนะคะ วันนี้นะคะ สาวแซ่บจะพาเพื่อนๆนั่งรถลากนะคะ เที่ยวไปทั่ว ชิราคาวาโกะนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆอยากมานั่งบ้างนะ ก็ตามมาได้เลย เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่ารถลากจะพาสาวแซ่บไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ค่อยๆลากพาเราเที่ยวมาแล้วนะคะ วันนี้ก็มากับน้องนานาด้วยนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาล่ามนะคะ
<laughs> มาช่วยแปลให้
<chuckles>
白川村は初めてです
はい。
ね。
ให้มรดกโลกนะคะ ไม่ได้หมายแค่หลังคากัชโชเท่านั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ รวมถึงคนด้วย skill ทักษะต่างๆ ที่ช่วยกันทำมา แล้วก็ช่วยกันบำรุงรักษา ก็เป็นมรดกโลกที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเช่นกันค่ะ
あとですね、まあ、こちらもビューポイントの一つ
ใช่
なんですけれども。
ระฆังที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะคะ เป็นระฆังไม้โบราณ ไม่ใช่ระฆังไม้นะ เป็นระฆังโบราณที่สร้างมานานแล้วนะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ระฆังไม้แห่งนี้ได้รับการยกย่องให้เป็นสมบัติของชาติทางด้านวัฒนธรรมที่สำคัญของจังหวัด gifu นะคะ ก็ชิราคาวาโกะอยู่ในจังหวัด gifu ค่ะ
白川村の合掌造りというのは、こう手を合わせたような
อืม
อืม
合掌造り、こういうのを切妻。
อืม
อืมหลังคาที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นี้นะคะ
え
เป็นหลังคาสไตล์กาโชนะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมว่าหลังคาเนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับสามเหลี่ยมเนาะ ซึ่งเหมือนกับถูกของคมตัดผ่านนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าคิริซึมะนะคะ ซึ่งภาษาญี่ปุ่นเนี่ยไปคล้องเสียงกับภาษาอังกฤษที่แปลว่าคาริสมาที่แปลว่าเสน่ห์นั่นเอง หลังคาสไตล์กาโชก็เลยเป็นเสน่ห์ที่สำคัญของชิราคาวาโกะค่ะหลังคาที่อยู่บนคาเนะนะคะ อันนี้ไม่ได้เรียกว่ากาโชนะ เรียกว่าอิริโมยะค่ะ เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่มีความคล้ายกัน
อืม
โอเค
เป็นแบบสี่มุม
เป็นสี่มุมนะคะ มีสี่เหลี่ยม ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ อันนั้นก็คือเป็น เอ่อ ศาลเจ้าฮาจิมังนะคะ เป็นที่เก็บสาเก เอาไว้เฉพาะให้ดื่มภายในศาลเจ้าเท่านั้น ห้ามเอาออกมาดื่ม
อือฮึ
ข้างนอกนะคะ งงมากๆเลย <laughs> ก็ตรงนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง viewpoint เหมือนกันนะคะ โดยปกติตรงนี้เขาก็จะเป็นเหมือนต้นข้าวเนาะ ก็จะทำให้มุมตรงนี้ดูสวย เพราะว่ามีสีสันที่ตัดกันนะคะ ก็ต้นข้าวตรงนี้นะคะ ก็จะมีทั้งสีเขียวสีเหลืองนะคะ ให้บรรยากาศที่เป็นออทัมมากๆเลย แล้วก็ด้านหลังก็มีกัชโชนะคะ อืม แต่ว่าตอนนี้ตัดไปแล้วค่ะ
やってました。
ตอน ตอนที่เขาเด็กๆใช่ไหม
今はできないですけどね。
ใช่ค่ะ
เขาปีนขึ้นไปบนหอระฆังนี้
เนี่ย ปีนไปดื่มขนมดื่มน้ำอะไรกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนบนหอระฆัง
อ๋อ 今は乗ってない
บางทีหมอจะไม่ได้เสีย
今はもう無理ですね。
อา แต่ว่าตอนนี้คือแบบปีนขึ้นไปไม่ได้แล้วนะคะ
はい。<laughs>
อันนี้คือคนที่เขาลากรถเขาเล่าให้ฟังว่า ย้อนไปถึงสมัยเด็กๆนะคะ เคยขึ้นไปเล่นข้างบนนะคะ
แสดงว่าก่อนจะกลายเป็นมรดกโลกก็คือได้เล่นมาก่อน
อืมใช่
あと、この
ที่เพื่อนๆกันเห็นอยู่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นโรงอาหารของพระนะคะ จริงๆแล้ว หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนะ มีหอระฆัง มีวัดด้านหลัง แล้วก็โรงอาหารพระเนี่ย จะถูกบันทึกว่าเป็นสถานที่เดียวกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วของคนที่อาศัยอยู่ที่ ที่ชิราคาวาโกะนะคะ เขาก็จะแบ่งแยกออกจากกันว่า เออ มันคนละส่วน อันนี้เขาพยายามอธิบายให้เราฟังค่ะ
อืม
สิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ๆของชิราคาวาโกะนะคะ ที่นี่ก็จะมีอยู่แค่สามหลังนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่นะคะ จุดเด่นของตึกนี้ก็คือที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นบริเวณชั้นสอง ก็คือจะมีการแบ่งชั้นหนึ่งกับชั้นสอง ซึ่งมันว้าวมากในสมัยก่อนนะคะแต่ว่าปัจจุบันก็อาจจะธรรมดาค่ะ
อืม อืม
อ่า บ้านกาโชที่เราเห็นกันอยู่ในหมู่บ้านชิราคาวาโกะเนี่ยนะคะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ หลัง แต่ว่าเราใช้กันจริงๆมีแค่ ห้าสิบเก้า หลังเท่านั้นนะคะ ก็อนุรักษ์ไว้ให้เป็นกลุ่ม เอ่อ เป็นกลุ่มนะคะ ได้ดูสวยงาม โห ไม่ทราบเลยเนี่ยว่าใช้จริงๆแค่ ห้าสิบเก้า หลัง
อืม
はい。
นี่นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเล็กๆนะ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับหัวจ่ายน้ำดับเพลิงนะคะ ซึ่งมีประโยชน์มากของหมู่บ้านชิราคาวาโกะ เขาก็เอาไว้ดับ ดับไฟเนาะ
จะมีติดอยู่ทุกหลังค่ะ
เพราะว่า เพราะว่า เอ่อ เนื่องจากบ้านเนี่ยทำด้วยไม้ แล้วก็เป็นมรดกของโลก เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องรักษาความปลอดภัย ไม้เนี่ยจะทำให้ติดไฟง่ายนะคะ หนึ่งปีเนี่ยเขาจะมีการเปิดน้ำเนี่ยนะคะ เพื่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เพื่อฉีดให้กับหลังคานะคะ หนึ่งครั้ง โดยมากก็จะอยู่ในช่วงเดือนสิบนะคะ ตุลาคมวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ค่ะ ให้ก็ไปกันต่อนะคะ ซึ่งพี่คนที่เขาลากรถให้เราเนี่ย เขาก็เป็นหนึ่งในทีมโชโบชา ก็คือ
อืม
ทีมดับเพลิงนะคะ แสดงว่าเขาเกิดที่นี่แน่ๆเลย
เขาเกิดโตที่นี่ และดูรักที่นี่มาก
อืม
อยากจะเล่าทุกอย่างให้ฟัง
อืม มีความอิน ที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะ ที่บอกว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ ซึ่งเป็นหนึ่งในสามหลังของทั้งหมดในชิราคาวาโกะนะคะ ดูด้านข้างเหมือนจะมีแค่สองชั้น แต่พอมาดูด้านหน้าเราจะเห็นว่ามีทั้งหมดห้าชั้นนะคะ ซึ่งหลังนี้นะคะ ในสมัยก่อนเขาเอาไว้เลี้ยงตัวไหม แล้วก็ทอผ้าไหมค่ะ อันนี้นะคะ เขาก็มีการซ่อมแซมหลังคานะคะ ซึ่งเพิ่งซ่อมแซมไปเมื่อช่วงฤดูใบไม้ผลิของปีนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่าค่อนข้างใหม่ ซึ่งจะผิดกับหลังข้างหลังนะคะ อันนี้ก็คือหลังคาก็อยู่มานานแล้วก็จะมีตะไคร่ขึ้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าเขาก็มีช่างฝีมือที่พร้อมจะดูแลหมู่บ้านมรดกโลก
อืม
คีปลุคให้เหมือนเดิมอยู่ตลอดไปค่ะ <laughs>
<chuckles> น่ารัก
ตอนนี้เราก็เป็นเหมือนอะไรนะ เนกิมาเนโกะ <chuckles> แมวกวักแมวกวัก
อ๋อ
โอเค
はい。
นี่นะคะ พอเรามามองทางด้านหน้าเราก็จะเห็นว่าหลังคามันมีความหนาใช่ปะ แล้วสีด้านนอกกับสีของตัวที่อยู่ด้านในอ่ะแตกต่างกัน อันนี้เขาก็บอกว่า เออ เราก็ได้เห็นนะว่าแบบมันแตกต่างกัน
ความแตกต่างอืม
ส่วนอันนี้คือหลังคาเก่านะคะ ก็จะมีพวกตะไคร่มีมอส มีต้นไม้ขึ้นนะคะ บรรยากาศดีจังเลย
อืม
ลองมองกระจกนี้นะ <chuckles>
อืม
あと、こちらから見ていただくと、
อืม
先ほどの妙善寺さんの、
ああ。
まあ、裏面になるんですけども、ここも
อ๋อ
うん。
あの、白川村のポスタ
อ๋อ
ーに、あの、あるんですけれども、まあ、見る方向は違うんですけども、あの上の坂道のところに、えっと、こう見えるところあるんですけども、はい。
อืม あ、撮られたんです。うーん。
อืม อันนี้คือเป็นจุดถ่ายภาพโปสเตอร์ viewpoint ของชิราคาวาโกะนะคะ ซึ่งจะเห็นหลังนี้เนาะ ก็คือมี ห้า ชั้นที่เราอธิบายไปเมื่อสักครู่นะคะ ว่าเป็นหลังที่ใหญ่ที่สุด ส่วนหลังข้างๆกันอันนั้นเป็นศาลเจ้าหรือเปล่าคะ
เป็นวัดค่ะ
เป็นวัดเนาะที่เราอธิบายไปนะคะ
อืม
แล้วก็หลังบ้านหลังนี้ก็คือเป็นหลังที่ทำหลังคาใหม่ ก็ถ้าเพื่อนๆมาก็อย่าลืมมาแวะถ่ายรูป viewpoint ตรงนี้นะคะ ค่ะ เป็นบ้านที่สมัยก่อนมีคนอยู่จริงๆนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยไม่มีคนอยู่แล้ว ทางผู้ดูแลที่ชิ ชิราคาวาโกะนะคะ เขาก็เลยเอามาจัดทำให้เป็นเหมือนแบบที่พักผ่อนนะคะ rest area ซึ่งเราสามารถเข้าไปนั่งพักผ่อนได้ แต่ว่าห้ามสูบบุหรี่ด้านในนะคะ
はい。
はい。
いっぱいに喋らんとかあるんですけども、
はい。
こちらが見る、
うん、綺麗。
うんと、風景がですね、結構あの、インスタグラム
อืม
ああ。
に出てるとこはここになります。あの、かかしがありますし、
<laughs> おお。ああ。
ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุด viewpoint นะคะ
はい。はい。結構
ที่ได้รับความนิยมมากๆ
人気スポットの一つ。
อันนี้เป็นหุ่นไล่การุ่นที่สองนะคะ ซึ่งจัดทำโดยร้านขายชาขายขนมที่อยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นมุมที่ได้รับความนิยมที่คนญี่ปุ่นเนี่ยมักจะมาถ่ายเพื่อที่จะเอาไปลงใน Instagram ค่ะ
これもニジマスです。はい。
อันนี้นะคะน้ำใสมากๆเลย จนมีปลามาว่ายนะคะ ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะ
なんていう魚でしたっけ？
ここはニジマス。はい。
ニジマス。
ปลานิจิมัสนะคะ โอ้ใส่จนปลาอยู่ได้สุดยอดเลยนะคะ ไม่ได้มีตัวเดียวนะเนี่ยมีหลายตัวเลย
มีเต่าตัวอืม
ก็คือเป็น viewpoint ที่ได้รับความนิยมนะคะ นิยมโพสต์ใน Instagram นะ ถ้าเพื่อนๆมาห้ามพลาดเลย ก็จะมีหุ่นไล่กานะคะ <laughs> มองเห็นไม่ต้องหรอก มีหุ่นไล่กานะคะ แล้วก็มีเราสองคนนะคะ แล้วก็มีกาโชที่อยู่ข้างหลังค่ะ ตรงนี้แนะนำเลยนะ นี่นะคะ กาโชที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นะ ที่เป็นจุด viewpoint มีสามหลังเนาะ หลังคาอันแรกเนี่ยค่อนข้างต่ำ เพราะว่าด้านล่างชั้นใต้ดินเนี่ยเป็นคาเฟ่นะคะ ก็ใครมีเวลามาลองดูนะคะ
อืมเดินลงไปทาน
อืม
กาแฟข้างล่าง
จะดูว่าหลังคานี้แบบมีพื้นที่แบบเตี้ยมากเลย น่าสนใจมากนะคะ นี่ปกติเราก็ไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย ถ้าไม่นั่งรถลากก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรแบบนี้
คือเขาแช่น้ำ
อันนี้นะคะ น้ำเย็นมากๆจนเขาเอาเอ่อเครื่องดื่มมาแช่นะคะ แล้วน้ำก็ใสมากๆด้วยนะคะ จนเห็นปลา
鯉ですね。鯉と
อืม
อ๋อ
ニジマス。
อันนี้
でっかいปลาคาร์ฟมีปลาคาร์ฟด้วย
บอลใช่ไหม
อืม
เนี่ยค่ะ แอบอยู่ใต้หินนะ ขี้อายหรือเปล่า นี่เห็นแล้วปลาคาร์ฟสวยงาม
อืม
อ๋อ 綺麗
ここの水というのは、あの、奥上にあるのが展望台なんですけども、
はい。
展望台の奥の方にですね、川が流れてて、そこの川の水をこの山伝いに水路で引っ張ってきて、あの、この各所各所で水を落として、こういうふうに水路に流して。
うーん。なるほど。うーん。うーん。
น้ำมาจากที่ไหนคะ
ตรงเห็นตรงจุดชมวิวนู้นไหมคะ หลังจุดชมวิวนู้นไปจะมีแม่น้ำอยู่
ค่ะ
แล้วก็คือแม่น้ำมันก็จะไหลมาหล่อเลี้ยงทั้งภูเขาเนี่ย แล้วก็มาลงที่นี่ด้วย
อ๋อ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่หล่อเลี้ยงหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ
ใช่ค่ะ อืม
สุดยอดไปเลย
はい。こちら、自分の同級生の家なんですけれども、
เฮ้
はい。
บ้านของใครนะคะ
あの、あ、ちなみに、
บ้านของเพื่อน
はい。
รุ่น
自分、
อ๋อ
เดียวกันกับเขาอะค่ะ
生まれも育ちも、あの、白川村
อ๋
育ち、
อ
生まれも育ち
ืม
อ
で、まあ、小さい頃からここの家に遊びに来たりとかですね。
อา
はい。
พี่คนที่เขาลากรถเขาก็บอกว่าตอนเด็กๆเขาก็มานอนเล่นนั่งเล่นที่บ้านหลังนี้นะคะ เพราะว่าเป็นบ้านของเพื่อนเขาเอง
で、
บ้านหลังนี้ สองร้อย ปีนะคะ ส่วนหลังนี้ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ปี เก่ามาก
それで、
เก่าด้วย
ここの、
ใช้เวลาสร้างนานมากนะคะ
ない。
ใช้เวลาสร้างถึง สิบ ปีนะ เพราะว่าเขาต้องขนไม้จากภูเขานู้นนะ แล้วก็ล่องแม่น้ำมาเพื่อมาสร้าง <laughs> กัชโชที่นี่ สุดยอดเลยค่ะ เมื่อกี้นะคะ อ่า คนลากอธิบายให้ฟังว่าหลังคาเนี่ยค่ะ ใช้ช่างที่มีความชำนาญนะในการทำอ่ะ หนึ่งคนหนึ่งเดือน แล้วก็ถึงทำเสร็จ ทำเร็วมากนะ เพราะว่ามันดูยากยาก เพราะฉะนั้นคนที่ทำเนี่ยต้องมีฝีมือสุดๆเลยนะคะ
สาเหตุที่แบบลองดูค่ะหลังคาเขามันจะหันไปทางโน้นหรือหันไปทางนี้อย่างเดียวใช่ไหมคะ
เออ
อันนี้ไม่น่าเกี่ยวละอันนี้น่าจะอันใหม่ เขาบอกว่ามันเป็นเพราะว่าไอ้ที่ทำตัวไหม แล้วก็เอาไว้ระบายอากาศ
อือฮึ
แล้วก็เวลาหิมะตกแล้วตากผ้าข้างในอะค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นทางที่ลมผ่านใช่ไหมคะ ผ้าก็จะแห้งไว
อืม
แต่ว่าถ้าเอาหลังคาหันมาอย่างเงี้ย ผ้าก็จะไม่แห้ง
อืม
แล้วหิมะก็จะเข้ามาในบ้านด้วย
ก็คือสิ่ง ก็คือที่เขาหันมาเป็นเพราะว่าแบบต้องการให้ ให้โดนแดด
แล้ว ใช่ค่ะระบายอากาศดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเค กัชโชหนึ่งหลังนะคะ คนที่ทำเนี่ยก็มีแบ่งเลเวลกันด้วยนะคะ คนที่มีฝีมือมากๆเนี่ยก็คือทำด้านล่าง เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ส่วนทำข้างบนก็คือเป็นช่างฝีมือรุ่นใหม่ ลูก ลูกน้องทำนะคะ หลังนี้นะคะ เป็นกัชโชหลังเดียวที่หันไปในทิศทางนี้นะคะ ซึ่งผิดกับหลังอื่นๆ เพราะฉะนั้นหลังนี้จะมักจะเจอปัญหาเวลาที่มีลมแรงนะคะ สังเกตได้เขาจะมีบันไดเนาะ เพื่อขึ้นไปซ่อม ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆ เดี๋ยวจะย้อนให้ดูด้านหลังนะ กัชโชเนี่ยเขาจะหัน หันไปทิศทางแบบนี้ แต่ว่าหลังที่เราบอกเนี่ยเขาจะหันไปทิศทางที่ตรงกันข้าม อย่างที่น้องนานาอธิบายให้ฟังอะนะคะ เพราะว่าด้วยสาเหตุที่เขาต้องการระบายอากาศต้องให้เอ่อแสงอาทิตย์นะส่องเพื่อที่หิมะจะได้ละลาย ก็เลยต้องหันตามทิศทางเขาเรียกอะไรอะทิศตะวันตกตะวันออกเออทิศทางของลมด้วย
อืม ทิศลมด้วยค่ะอืม
แต่ว่ามีหลังนี้หลังเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ไม่เหมือนกับของเพื่อน เพราะฉะนั้นก็มีการซ่อมแซมอยู่บ่อยๆค่ะ
อืม
อันนี้นะคะ ต้นไม้ต้นนี้นะคะ เรียกว่าซูซูกิ ที่เอามาใช้ตัวก้านเขาอะค่ะ เอามาใช้ทำตัวคายะ หรือว่าตัวหลังคาของกัชโชนั่นเอง ในภาษาไทยเรียกว่าอะไรอะ ดอกหญ้า ดอกอ้อ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ถ้ามีใครทราบก็บอกพวกเราด้วยนะ
ฟาง
ก็คือต้นนี้นะคะ
ต้นจากได้ไหมคะ?
ต้นฟาง เออ ต้นฟางเหรอ
หรือว่าต้นจาก
ในดิก ในดิกภาษาญี่ปุ่นเขาแปลว่าเป็นต้นฟางหรือว่าต้นจากนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง โอ้ เราก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย นี่นะคะ ระหว่างทางเราก็ผ่านร้านขายของโอมิยาเกะต่างๆนะคะ ก็มีซารุโบโบะด้วยนะคะ ซารุโบโบะก็คือเป็นตัวตุ๊กตาสีแดงนะ ที่มีความเชื่อว่าจะปกป้องเด็กๆทารกนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันก็มีหลากหลายความหมาย แต่โดยแต่จะเน้นไปที่ความปลอดภัยอันเซ็นอันชินนะคะ
ของสานเขาเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ ก็พวกของฝากที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงาน งาน งานทำมืองานสานงานไม้นะคะ นี่นะคะ ก็เพลิดเพลินมากเลย ใจนี้อยากลงไปเดินช็อปแล้วนะคะ
โอ้ เยอะมากเลย
นี่เราก็จะมาในทุ่งซึงินะคะ
あれも彼はですね、ススキなんですけど。
อ๋อ
ทุ่งซึซึงิ
あと一つ、あの、白川村の合
อ๋อ อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็คือเป็นหลังคากาโชนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะคะ ความกลางของหลังคาเนี่ยจะมี สี่สิบห้า กับ หกสิบ ถ้าองศาที่ สี่สิบห้า เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นบ้านสไตล์เก่าแบบเก่ามากๆนะคะ ส่วน หกสิบ นี้ก็คือเป็นบ้านที่สร้างขึ้นมาใหม่ แต่ใหม่ตั้งแต่กี่ปีเราก็ไม่สามารถตอบได้นะ เพราะว่ามีบ้านหลังที่เก่าที่สุดที่ชิราคาวาโกะเนี่ยมีอายุ สามร้อย ปีนะคะ แล้วก็เขาก็ให้เหตุผลที่ว่า หลังคาที่กลาง สี่สิบห้า องศานะคะ หิมะเนี่ยจะไหลลงช้ากว่า ซึ่งบ้านรุ่นเก่านะคะ ก็จะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าบ้านรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็จะ ใช้ เอ่อ ความลาดชันนะคะ หกสิบ องศา ก็จะช่วยให้หิมะเนี่ยไหลลงไปเร็ว
見れば多分これと
อันนี้ก็คือเป็นเหตุผล
そっちの前あの比較できる。
ความเขาเรียกอะไรความลาดเอียงของหลังคานั่นเองค่ะ
はい。
นี่นะคะที่เพื่อนๆเห็นนะ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหม อันนี้คือเป็นหลังคา สี่สิบ เออ หกสิบ องศานะคะ ก็คือเป็น เป็นบ้านกาโชที่สร้างขึ้นใหม่ แต่ว่าใหม่ของเขาเนี่ยก็หลายร้อยอยู่นะ
ไหนไหนตัวอย่างนู้นเหรอ
ตุกอะใช่ มีสี่ชั้นเนี่ยนะคะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือ หกสิบ องศา แต่ว่าในทางตรงกันข้ามอันนี้นะคะ คือ สี่สิบห้า องศา ก็เป็นบ้านรุ่นเก่านะคะ สาเหตุที่เขาทำหลังคาให้มีความลาดเอียง หกสิบ องศา นอกจากที่จะทำให้หิมะเนี่ยร่วงเร็วแล้วนะคะ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือสร้างเผื่อที่จะไปต่อเติมเป็นชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ ในอนาคตนะคะ ซึ่งในอนาคตก็ไม่รู้อาจจะขยายครอบครัวหรือว่าจะเอาไปทำอะไรก็ตามนะคะ ดังนั้นในการสร้างเนี่ยครั้งแรกเขาจะสร้างชั้นเดียวก่อน แล้วก็ค่อยมาต่อเติมภายหลังค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่สำหรับเก็บฟาง หรือว่าเก็บต้นซูซูงินะคะ ที่เขาใช้ทำซ่อมแซมหลังคาเนาะ ซึ่งเจ้าต้นเนี้ยมันจะขึ้นมาแค่ฤดูอากิเท่านั้น พอฟูยุหรือว่าฤดูหนาวนะคะ ก็จะไม่ขึ้นแล้ว ดังนั้นในฤดูเนี้ยช่วงใบไม้เปลี่ยนสีเนาะ เขาก็จะตัดแล้วก็เก็บเอาไว้ที่นี่
ตากตัดตากเก็บเนาะ
ตัดตากให้แห้งแล้วก็เก็บไว้ที่นี่ค่ะ
โดยเขายังจะเก็บ
ก็อันนี้ลงเก็บฟางก็เลยไม่เป็นกาโชนะคะ
いう感覚で裏が
<chuckles>
เขาก็จะเอามาให้ดูอธิบายให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกาโชที่มีความลาดชัน หกสิบ หกสิบ องศาเนาะ ส่วนอันนั้นก็คือ สี่สิบห้า
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็เหมือนจะยังไม่หกสิบเลยนะแบบ
ใช่ ก็อาจจะ ห้าสิบ นะ
<chuckles>
ก็จะมี อันนี้ก็คือเขาเพิ่งรีฟอร์มไปนะ สังเกตได้จากสีของตัวหลังคาค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นฝาท่อนะคะ ของชิราคาวาโกะ เป็นอีกหนึ่งจุด viewpoint เผื่อใครตามล่าเก็บฝาท่อนะคะ คืออยู่ตรงนี้นี่เอง สวยงามมากๆเลย เขาพามาชี้เป้าแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นฝาท่อที่บอกนะ เป็นจุดไฮไลท์ที่อยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้ก็พี่เขาก็อธิบายให้ฟังว่าชิราคาวาโกะในสมัยก่อนเนี่ย เป็นเหมือนแบบหมู่บ้านห่างไกลความเจริญ เพราะว่าอยู่ในหุบเขาเนาะ เป็นเหมือนชนบทไฟฟ้าโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตเข้าไม่ถึงนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันมีครบหมดแล้วนะคะ อืม หลังคาที่เห็นนะคะ ก็จะมีหลากหลายสีที่ไล่สีต่างกันนะ ด้านล่างก็จะเป็นแบบสีขาวๆ น้ำตาล แล้วก็ขึ้นไปถึงเขียวนะคะ ในช่วง เอ่อ หน้าหนาวเนาะ ก็จะมีหิมะปกคลุมใช่ไหมคะ พอหิมะละลายร่วงลงมาแล้วเนี่ย ไม้ก็จะแข็ง ดังนั้นไม้ที่เสียบอยู่ในหลังคาเนี่ยก็จะร่วงลงมาด้วยนะคะ ช่างฝีมือที่เป็นช่างซ่อมทำหลังคา เขาก็จะต้องเอาไม้ใหม่เนี่ยเข้าไปเสียบ เพื่อซ่อมแซมหลังคาให้สมบูรณ์ดังเดิม ดังนั้นก็เลยทำให้สีไม้เนี่ยต่างกัน หลังคาที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ ก็มาจากต้นซูซูงินะ ที่มีการปลูกในทั้งชิราคาวาโกะเหมือนกัน แต่ว่าที่เนี่ยจะปลูกได้แค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นไม่พอนะคะ ดังนั้นก็เลยต้อง import มาจากชิซูโอกะ
อืม
โกเทมบะนะ เขาก็จะขนมาในช่วง เอ่อ
ฤดูหนาว
ฤดูหนาวนะคะ เพื่อมาเก็บไว้ที่สต็อกในบ้านนะ หรือว่าห้องเก็บของ แล้วพอหมดจากฤดูหนาวที่ต้องใช้การซ่อมแซมเขาก็จะเอามาซ่อมค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องเล่าจากพี่เขาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าสมัยก่อนเนี่ยคนเขาก็ไม่นิยมปลูกซูซูกิเท่าไหร่ก็ไปปลูกต้นไม้นะคะ เพราะคิดว่าฟางไม่มีค่า แต่เนื่องจากเรามีหลังคากัชโชใช่ไหมคะ ฟางอ่ะไม่เพียงพอก็ต้องไป import จากโกเทมบะที่ชิซูโอกะ ดังนั้นตอนนี้เขาก็เลยรณรงค์ให้มาช่วยกันปลูกฟางกันเถอะจ้า จะได้เอามาซ่อมแซมหลังคากัชโชที่นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็พี่เขาก็แนะนำขนมของฝากนะคะ มีชื่อว่าชิโซโมนากะนะคะ ซึ่งเป็นของฝากหนึ่งเดียวของชิราคาวาโกะนะคะ กล่องสีม่วง เดี๋ยวยังไงลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปบันทึกภาพมาให้ชมกันค่ะ ก็เอาไว้มาลองนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เขาบอกว่ามีส่วนผสมของบ๊วยแล้วก็ใบชิโซะสีม่วง ส่วนตัวพี่คนรักรสเขาบอกเขาชอบมากนะคะ แต่เราชอบหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราต้องลองค่ะ นี่นะคะ ขนมที่พี่เขาแนะนำว่าเป็นขนมของฝากหนึ่งเดียวของชิราคาวาโกะนะคะ ก็คือชิ้นนี้นั่นเอง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้รับชมและฟังเรื่องราวสุด local จากคนท้องถิ่นเกี่ยวกับหมู่บ้านมรดกโลกชิราคาวาโกะ คิดว่าคลิปนี้เพื่อนๆคงจะได้รับความรู้กันเยอะเลยนะคะ แต่คลิปพาชมหมู่บ้านมรดกโลกยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีเรื่องราวสนุกๆในตอนต่อไปอีกค่ะ แล้วพบกันใน อี พี สอง วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ